สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของเราเช่นเคยนะคะ คลิปนี้นะคะนกก็จะมาทำ Pick a Card นะคะ topic ของเราวันนี้นะนกคิดว่าเพื่อนๆคงอยากจะรู้เกี่ยวกับความสัมพันธ์นะ ระหว่างเรากับเขานะคะคนที่เรากำลัง คุยด้วยนะคะหรือว่ากำลังแบบศึกษาดูใจก็ได้หรือบางคนก็ดูใจกันมานานแล้วนะคะก็ไม่พัฒนาสักทีก็เลยคิดว่า จะทำ topic ที่ว่า ความสัมพันธ์นี้นะคะ มันมีเกณฑ์ที่จะได้พัฒนาไหมนะคะกับคนคนนี้นะ ก็จะมีให้เลือกนะคะ3ตัวเลือกเช่นเคยเลยนะคะตัวเลือกที่1จะเป็นตัวเลือกนับจากด้านซ้ายมือไปนะคะ1 2 3นะคะ เลือกตัวเลือกที่ชอบแล้วก็รู้สึกดึงดูดใจเรามากที่สุดนะคะ เลือกได้แล้วเราไปเริ่มกันที่ตัวเลือกที่1เลยนะ สวัสดีนะคะเพื่อนๆที่เลือกตัวเลือกที่1นะคะมาดูกันนะว่า ความสัมพันธ์ของคุณกับเขานะคะ เป็นอย่างไรก่อนแล้วก็ ถามว่าจะมีเกณฑ์ได้พัฒนาไหมนะคะขอดูความสัมพันธ์ของคุณกับเขากันก่อนนะคะ ความสัมพันธ์ของเพื่อนๆนะคะทีมที่1นะขอดูก่อน ความสัมพันธ์นะคะในบางท่านนะไปคุยกับคนเด่นคนดังคนมีชื่อเสียงก็ได้นะคะคนที่มีเสน่ห์หรือว่า มีเสน่ห์หรือว่าเป็นคนที่มีความโดดเด่นนะคะ นะ ชาวทางไกลต่างชาติก็ได้นะคะ หรือว่าเป็นคนในเครื่องแบบก็ได้นะ ควีนถือถ้วยความสัมพันธ์นี้เป็นอย่างไรเอ่ย นกว่าความสัมพันธ์นี้เหมือนกับว่ามีการปรับตัวเข้าหากันค่อนข้างมากแล้วก็มีอีกฝ่ายหนึ่งค่อนข้างที่จะคาดหวังในความสัมพันธ์อยู่เหมือนกันนะคะที่ว่ามัน จะดีขึ้นนะคะแต่อาจจะไม่ ได้คุยกันคืออยากพัฒนาแหละค่ะมีความหวังในความสัมพันธ์นี้แต่แบบมันอาจจะ ยังไม่ถูกพัฒนาสักทีความสัมพันธ์นี้นะคะมีใครสักคนหนึ่งค่อนข้างที่จะเหนื่อยมากๆแล้วนะคะ ทีนี้ ความสัมพันธ์นี้เป็นยังไงอีกคะขอดูซิ มีการแบบ อีกฝ่ายหนึ่งอาจจะเหนื่อยมากแล้วนะคะที่จะต้องตามอีกฝ่ายหนึ่งมากๆแล้วก็ อาจจะรู้สึกดี นะคะอาจจะรู้สึกรักอาจจะอยากจะพัฒนาความสัมพันธ์อย่างนี้ก็ได้แต่แบบ ไม่พูดนะคะค่อนข้างคิดมากแล้วมีฝ่ายหนึ่งค่อนข้างที่จะแบบ นกว่า อาจจะเกิดจากที่ ถ้าตัวคุณเองนะคะอยากมีความหวังในความสัมพันธ์นี้แต่ คนที่คุณคุยด้วยนกว่าเขาอาจจะยัง เพิ่งจบความสัมพันธ์มานะคะเพิ่งจบความสัมพันธ์มาทีนี้เขาอาจจะยังไม่พร้อมขนาดนั้นนะคะในเรื่องของความสัมพันธ์คือเขายังรู้สึกแบบ เหมือนกับว่า ตัวเขายังมีอะไรเดิมๆหรือว่ายังมีความทุกข์ นะคะ เขายังไม่ได้หลุดพ้นออกจาก สิ่งเดิมๆทั้งหมดก็ได้ในความรู้สึกของเขานะคะหรือเขายังเจ็บปวดอยู่กับแผลเดิมๆอยู่นะคะ แต่ถามว่ารู้สึกยังไงกับคุณเขาก็รู้สึกดีกับคุณนะคะคุณเป็นคนสำคัญสำหรับเขาแล้วเขาก็มีความหวังในความสัมพันธ์นี้อยู่เช่นกันแต่ว่า The Sun คุณสำคัญกับเขาแหละนะคะแต่ว่าที่มันช้าเนี่ยนกรู้สึกว่าตัวเขาเองอะ เพิ่งจะเจ็บในเรื่องของความรักความสัมพันธ์มาเขาอาจจะรู้สึกว่ามันยากนะคะตอนนี้มันยากที่เขาอาจจะกลัวนะคะมันมีความกลัวนะแปดดาบคือกลัวการเสียใจผิดหวังกลัวถูกทอดทิ้งนะคะ ในความสัมพันธ์อีกก็ได้คือความกลัวจาก อดีตนะคะกลับเข้ามาในความสัมพันธ์นี้ มันเป็นความกลัวในอดีตเดิมๆของเขานั่นแหละนะไม่ใช่กับเราหรอกแต่เขาอะ กลับมากลัวนะคะมาเป็นกังวล นะ เขาอะรักคุณนะคะไพ่คู่รักขึ้นมาเขารักคุณเขามีความหวังในความสัมพันธ์นี้เหมือนกัน แต่ที่ มันไม่ถูกพัฒนาสักทีก็อย่างที่บอกนะคะต้องให้เขา หลุดออกจากความกลัวนี้ให้ได้ก่อนหรือว่า คือต้องให้ความ เขาเรียกว่าอะไรอะ อดีตของเขาอะค่ะ ความกลัวในอดีตของเขามันหายไปซะก่อนนะคะ ความเจ็บปวดนะคะความกลัวอะไรหายไปแล้วความสัมพันธ์นี้มันจะไปต่อได้ดีมันเป็น The Sun นะคะ เพราะตัวเขาเองเหมือนยังเนี่ยเป็นควีนถือถ้วยเขาอาจจะไม่บอกคุณหรอกนะคะเขาอาจจะเก็บไว้ไม่พูดนะคะมันเลยทำให้ความสัมพันธ์นี้มันช้านะ แล้วตัวคุณล่ะคะเป็นยังไงบ้าง ตัวคุณนะคะเป็นคนที่ เพียบพร้อมมากๆนะคะสำหรับเพื่อนๆที่เลือกนะคะตัวเลือกที่หนึ่งคุณเป็นคนที่จิตใจดีงามมากๆนะคะมีความที่แบบ เป็นแฟนที่ดีนะคะถ้าเป็นแม่ของลูกก็เป็นแม่ของลูกที่ดีมากๆเลยนะคะค่อนข้างที่จะเพียบพร้อมอยู่แล้วนะคะมีคุณสมบัตินะคะของความเป็นแฟนที่ดีนะ ทีนี้มาดูว่าความสัมพันธ์นี้มันจะพัฒนาได้ไหมในเมื่อเขายังยึดติดหรือว่ายังไม่สามารถที่จะหลุดพ้นหรือว่า หลุดพ้นออกจากความกลัวในอดีตได้นะคะขอดูว่า จะได้พัฒนาไหมสำหรับความสัมพันธ์นี้เพื่อนๆที่เลือกตัวเลือกที่หนึ่งนะ คนคนนี้นะอาจจะต้องใช้เวลาหรือว่า ต้องใช้ความผูกพัน นะต้องใช้ความผูกพันมันต้องใช้เวลา เก้าดาบเขาเป็นคนคิดมากด้วยนะคะคนคนนี้ บางท่านคุยกับชาวราศีสิงห์ชาวราศีพิจิกชาวราศีกุมนะคะชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีน ขอดูว่ามีเกณฑ์ที่จะพัฒนาไหม อาจจะมีคนเก่าๆที่ยังกลับมาวนๆเวียนๆด้วยนะคะในชีวิตเขาในความสัมพันธ์นี้ มีเกณฑ์ได้พัฒนาไหมคะโอ้ เดทค่ะนกว่าความสัมพันธ์นี้บอกเลยนะ เขาผูกพันกับอดีตมากกว่าเราด้วยซ้ำนะ ถ้าคุณเป็นคนเก่าของเขาเข้ามาดูนะคะ นกว่าเขาก็ยังไม่ลืมคุณ นะคะแต่ถ้าคุณเป็นคนใหม่ที่คุยกับเขาอยู่เนี่ย เขาผูกพันนะคะเขายังไม่สามารถที่จะตัดใจนะคะตัดความรู้สึกออกจากอดีตได้เลยนะ แล้วก็เขาไม่สามารถที่จะมีความสัมพันธ์ใหม่ๆได้เพราะว่าเขาก็ยัง มีความกลัวมีความ กลัวความเจ็บปวดแต่นกว่ากลัวความเจ็บปวดอ่ะมันไม่เท่าไหร่เขายังวนๆเวียนๆนะคะความคิดของเขา มันยังคิดถึงแต่อดีตมากจนเกินไปนะคะเขาอาจจะผูกพันกับคนเก่าๆมากกว่าเราด้วยซ้ำนะคะ ก็ นกไม่อยากอ่านไพ่อย่างนี้เลยคือเข้าใจนะถ้าคุณเป็นคนใหม่ที่เข้ามานะ คุณก็ลองดูแล้วกันนะคะว่ามัน จะเป็นยังไงเขาจะสามารถที่จะหลุดจากสิ่งเก่าๆอดีตของเขาแล้วมาเริ่มต้นใหม่กับคุณได้ไหมแต่จากหน้าไพ่ที่นกดูนะ ตอนนี้ยังนะคะ มันเป็น Pick a card Pick a card อะนะทีเนี้ยคือ ไม่รู้แหละถ้า เพื่อนๆทีมที่1นะคะผ่านไปเดือน2เดือนคุณกลับมาเลือก ตัวเลือกอื่นๆ ใหม่ก็ได้นะคะถ้าพลังงานเปลี่ยนนะ ก็คือตอนนี้พลังงานช่วงที่คุณเข้ามาดูตอนนี้ เขายังไม่สามารถที่จะหลุดพ้นออกจากสิ่งเดิมๆได้นะ ซึ่งมันก็ส่งผลให้กับ ความสัมพันธ์ของคุณและเขานะคะไม่สามารถที่จะพัฒนาต่อได้เหมือนกันนะโอเคนะคะสำหรับเพื่อนๆทีมที่1นะนกก็ต้องขอขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะ โอเคเจอกันใหม่ในคลิปนะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่เลือกการ์ดใบที่2อันนี้นะมาดูกันนะคะว่าความสัมพันธ์นี้ระหว่างคุณกับเขาเนี่ยมันจะพัฒนาได้ไหมอะ ขอดูหน่อยนะ ทีนี้น้องมาขอดูความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขากันก่อนนะคะ เป็นอย่างไรความสัมพันธ์ของคุณกับเขานะคะ3เหรียญนะ8ถ้วย คิงถือถ้วย 9ดาบนะคะ2เหรียญ ความสัมพันธ์นี้นะคะเหมือนกับ มันเป็นความสัมพันธ์ที่ อาจจะมีคนที่คิดมากในความสัมพันธ์นี้ว่า คืออยากจะให้มัน เป็นความสัมพันธ์ที่มั่นคงกว่านี้นะเพราะ2เหรียญนกว่ามันยังไม่แน่ไม่นอนเป็นความสัมพันธ์ที่ ในบางคู่อ่ะก็แบบมามาหายหายไปไปกลับกลับ นะยังไม่แน่ไม่นอนดูเหมือนแบบเขามีช้อยมีตัวเลือกอย่างไรไม่รู้นะคะก็คือเหมือนกับว่าเราอ่ะอยากจะได้ความมั่นคงนะคะอยากจะพัฒนาความสัมพันธ์อยากจะให้มันเป็นความสัมพันธ์ที่ คุยกันแบบจริงจังอ่ะ นะเราค่อนข้างที่จะ เพื่อนๆที่เข้ามาดูนะคะ ทีมที่2อ่ะ คุณก็อยากคุยกับเขานะคะให้มันเป็นกิจลักษณะคุยกับเขานะคะว่า ความสัมพันธ์เนี้ยมันจะจริงจังได้ไหมนะคะตัวคุณเองนะคะในบางครั้งอ่ะเหมือนกับ คุณแอบถอดใจคุณแอบที่บอกว่าแอบคิดแอบน้อยใจบางทีอยากจะเดินออกจากความสัมพันธ์นี้ไปเหมือนกันนะ คุณมีความสุขนะกับเขาอ่ะมีความสุขกับความสัมพันธ์นี้อยากจะให้ความสัมพันธ์เนี้ย มันเป็นความสัมพันธ์ที่สมหวังไปเลยอย่างเงี้ยแต่ซึ่งเขาอ่ะทำตัวแบบยังไงอ่ะ ไม่แน่ไม่นอนไม่ได้ให้ความมั่นใจในความสัมพันธ์กับคุณเลยนะคะไม่ได้ให้ความมั่นใจในความรู้สึกกับคุณเลยรู้สึกว่าคนคนนี้นะ ค่อนข้างที่จะดูพลาวดูดีดู อบอุ่นนะคะอาจจะมีความเป็นนักรักนะคะในบางท่านก็ เป็นพ่อม่ายแม่ม่ายก็ได้นะคะคนโสดก็ได้นะนกพูดโดยกว้างนะคะ แล้วก็ นกมองว่าตัวคุณเองอ่ะ คุณค่อนข้างที่จะจริงจังกับเขานะคะแล้วก็อยากจะให้ความสัมพันธ์นี้มันเป็นการคบหาที่จริงจังกันสักทีอะค่ะในบางครั้งก็เหมือนกับเขาทำตัวห่างเหินจากคุณไปนะคะเพื่อนๆทีมที่สองห่างเหินจากคุณในบางครั้งก็ดูเหมือน เข้าหาคุณรักคุณจังเลยนะคะเป็นสี่ไม้เนี่ย ให้ความอบอุ่นคุณแบบ แสดงความรักกับคุณในบางครั้งก็ดูห่างเหินดูไม่สนใจคุณอย่างเงี้ยนะ ทีนี้มาดูนะคะว่า แล้วคนที่เลือกนะคะเพื่อนๆที่เลือกทีมที่สองเนี่ย ตัวคุณเป็นยังไง โอ้ หนึ่งไม้ คุณน่ะ ให้โอกาสเขาเสมอนะคุณคนนี้นกว่าความสัมพันธ์เนี้ยในบางท่านเจอกันผ่านเครื่องมือสื่อสารนะคะในบางท่านเพิ่งจะเริ่มต้น คุยกัน หรือในบางความสัมพันธ์ ไปแล้วหายไปแล้วกลับมาเริ่มต้นกันใหม่อย่างเงี้ย นะไปไปกลับกลับคุณให้โอกาสเขาเสมออ่ะ คุณพร้อมให้โอกาสเขาเสมอ ถ้าตอนนี้เขาหายไปนะคะคือ ความสัมพันธ์ของเพื่อนๆนะคะตัวเลือกที่สองเนี่ย ถ้า เขาชอบแบบ ไปไปกลับกลับมาใหม่หายนะถ้าช่วงนี้เขาหายไปเดี๋ยวเขาก็กลับมาคุณก็ให้โอกาสเขาอีกคือคุณรักเขาอะค่ะนะคุณ รักเขาแหละนะ อ่ะขอดูคุณก็ยังอยากจะสานความสัมพันธ์กับเขาถ้าคนคนนี้อยู่ในช่วงที่เขาหายไปคุณรอการติดต่อสื่อสาร จากเขาอยู่นะแล้วคุณก็ค่อนข้างที่จะนอนไม่หลับคุณเครียดนะคะคุณเป็น เก้าดาบคุณอยากให้เขากลับมาคืนดีกับคุณคุณพร้อมที่จะให้โอกาสเขานะคุณคนนี้ ขอดูว่าความสัมพันธ์นี้พัฒนาได้ไหมคะ คุณกับเขา Strength เห็นไหม คุณกับเขาน่าจะมีการแบบ ไปไปกลับกลับกันจริงๆนะ สัญลักษณ์แบบ Infinity ขึ้นมาค่อนข้างเยอะ คือ คุณมีความแตกต่างกันมากๆนะคะ ไม่ว่าจะในเรื่องของภาษาก็ได้ ศาสนาวัฒนธรรมหรือว่า อายุวัยอะไรอย่างเงี้ยนะ ไลฟ์สไตล์นะคะ แตกต่างกันแต่รู้สึกเข้ากันได้ดีนะคะ มีเคมีที่ตรงกัน นะ รู้สึกผูกพัน อยู่ด้วยกันแล้วรู้สึกอบอุ่นนะคะ 7ถ้วยนะคะ ความสัมพันธ์นี้ เด็กถือดาบบางคนนะคะ คุยกับคนที่เด็กกว่าด้วยนะ ขอดู ราศีอะไร บางคนคุยกับชาวธาตุไฟ เมษสิงห์ธนู ชาวธาตุน้ำ กรกฎพิจิกมีน ชาวธาตุลม เมถุนตุลกุมนะคะ คือถามว่าพัฒนาได้ไหม ความสัมพันธ์นี้ นกว่ามันยังไม่มีความที่จะแบบ มั่นคงนะคะ ในความสัมพันธ์นี้คือ ด้วยความที่เขาอาจจะยังไม่พร้อม เขายังเป็นเด็กถือดาบนะคะ คือเขายังไม่พร้อมที่จะ นกว่าคนคนนี้เขายังมีตัวเลือกนะคะ มีช้อย เขายังไม่เลือกใคร เขารู้สึกว่าเขายังแบบ อยู่ในช่วงของการที่เขาเป็นเด็กถือดาบ เขายังไม่พร้อมที่จะเลือกใคร เขายังไม่ได้แบบอยากจะมีความสัมพันธ์ที่มั่นคงก็ได้ เขายังไม่พร้อมขนาดนั้น เขาอาจจะยังเป็นแบบอย่างเงี้ย เห็นไหมมีผีเสื้อมาตอมอย่างเงี้ย คือเหมือนกับว่า ผีเสื้อมารายล้อมเขาเนี่ย เขาอาจจะยังอยากจะมีตัวเลือกนะคะ ยังชอบที่จะมีใครมารายล้อมเขาแบบนี้อยู่นะ ความสัมพันธ์นี้นะคะ ถามว่ามีเกณฑ์ที่จะได้พัฒนาไหมสำหรับตอนนี้นะคะ เพื่อนๆทีมที่2นกว่ายังนะ ก็จะยังเป็นความสัมพันธ์ที่ยังไม่แน่ไม่นอนนะคะ มามาหายหายนะ เขาก็ดื้อนะ คนคนนี้มีความดื้อแล้วก็ เอาแต่ใจตัวเองอยู่แล้วนะคะ ก็คือยังจะเป็น ในรูปแบบที่ เขายังไม่เลือกนะคะ แล้วก็เราก็อาจจะเป็นหนึ่งในตัวเลือกของเขาอยู่นะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะสำหรับเพื่อนๆทีมที่2นะ โอเคนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปนะ นกต้องขอขอบคุณนะคะ ทุกการ รับชมรับฟังนะคะ แล้วก็ขอขอบคุณทุกการ Subscribe นะคะ แล้วก็ทุกคอมเมนต์เลยนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปนะคะ สวัสดีค่ะ เพื่อนๆที่เลือกการ์ดใบที่3นะคะ มาดูกันนะ ว่าความสัมพันธ์นี้ระหว่างเรากับเขาว่า จะมีเกณฑ์ได้พัฒนาไหมคะ จะมีโอกาสได้พัฒนาความสัมพันธ์ให้มันมากกว่านี้ไหม ขอดูความสัมพันธ์ของคุณกับเขาก่อนแล้วกันเนาะ เพื่อนๆทีมที่3 The Hierophant 5ถ้วย10ดาบ ความสัมพันธ์นี้นะคะนกว่า เหมือนกับว่า เป็นความสัมพันธ์ที่มันมีการจบกันไปแล้ว แล้วก็กลับมานะคะ กลับมาให้โอกาสกันในความสัมพันธ์นี้อีกครั้งหนึ่งแบบเหมือนกลับมาคืนดีกันก็ได้นะคะ แล้วก็ รื้อฟื้นความสัมพันธ์นี้อีกครั้งหนึ่งก็ได้นะคะ ด้วยความที่แบบอาจจะเคย ทะเลาะกันจบกันไปนะคะ ในความสัมพันธ์นะ เดินหันหลังให้กันไปนะ ก็เหมือนกับว่ามีการรื้อฟื้นความสัมพันธ์นี้แล้วก็ไปต่อ กับความสัมพันธ์นี้อีกครั้งหนึ่งก็ได้นะ ถ้าในตอนนี้นะคะ คนคนนี้เขาหายไปจากคุณนะคะ เขาก็จะกลับมานะ แต่ถ้ากลับมาแล้วนะคะ ก็จะมีการให้โอกาสกันนั่นแหละนะ มีการให้โอกาสกันนะ มีการกลับมา คืนดีกันในความสัมพันธ์ มีการให้อภัย มีการให้โอกาส เพราะว่ายังรักและรู้สึกดีๆต่อกันอยู่นะคะ 5ถ้วยยังไม่ลืมกันนะ Judgment ก็คือเหมือนกับ อาจจะ ปลดปล่อยความเศร้าเสียใจผิดหวังอะไรก็ตามที่เคยเกิดขึ้นในความสัมพันธ์ แล้วก็ ปล่อยมันออกไปนะคะ แล้วก็เริ่มต้นใหม่ นะคะ เริ่มต้นใหม่แล้วก็ นั่นแหละ เริ่มต้นใหม่ด้วยกันอีกครั้งหนึ่ง เดี๋ยวนกขอดูนะคะว่า ขอดูว่าคุณล่ะคะ ทีมที่3คุณเป็นอย่างไรนะคะ 8เหรียญ คุณยังรู้สึกเหมือนเดิมกับเขานะคะ ถ้าความสัมพันธ์นี้ มันเป็นความสัมพันธ์ที่แบบ มีการให้โอกาสแล้วก็กลับมาในความสัมพันธ์ คุณรู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้ก็ไม่ถูกพัฒนาสักทีนะคะ 8เหรียญ เป็นยังไงก็เป็นอย่างนั้น ค่อนข้างช้านะคะ ทำไมไม่พัฒนาอะไรอย่างนี้นะคะ6ไม้ตัวคุณเองก็อยากจะสมหวังในความสัมพันธ์นี้นะคะ ในบางท่านคบกันมานานแล้วนะ คุณคาดหวังในความสัมพันธ์นี้ว่าโอเค มันจะสมหวัง มันจะประสบความสำเร็จนะคะ เจ็ดไม้ขึ้นมา ในบางครั้งนกรู้สึกว่าตัวคุณเองก็ ถ้าคุณรู้สึกว่ามันเจ็บปวดเนาะ10ดาบขึ้นมาเนี่ยมันเป็นความสัมพันธ์ที่เจ็บปวดเนาะหรือว่า มันไม่เป็นอย่างที่คุณคาดหวังไว้อะคือคุณคาดหวังไว้นะคะแต่มันก็ไม่เป็นอย่างใจบางทีคุณก็พยายามที่จะแบบปิดกั้นตัวเองพยายามที่จะไม่เอาความสัมพันธ์นี้แล้วเหมือนกันนะคุณอยากจะ move on นะคะออกจากความสัมพันธ์นี้คุณอยากจะจบมันซะเหมือนกันนะในบางอารมณ์ความรู้สึกนะคะ ถ้ามันเกิด มันเป็นไปไม่ได้จริงๆนะคะไม่เป็นอย่างที่คุณหวังจริงๆนะคะ ถ้าความสัมพันธ์นี้มันไม่เติบโตจริงคุณก็พร้อมที่จะแบบ คุณก็จะไม่เอาแล้วเหมือนกันนะ คือน้องรู้สึกว่าคุณค่อนข้างที่จะ อยากได้ความชัดเจนนะคะในความสัมพันธ์นี้นะ อยากจะได้ความชัดเจนคุณก็ค่อนข้างที่จะจริงจังอยากจะคบหากันแบบ เป็นคนรักนะคะ แบบที่แบบว่าคบกันแบบจริงจังไปเลยอ่ะคุณต้องการแบบนั้นนะคะ แต่ความสัมพันธ์มันนิ่งมากๆมันเป็น8เหรียญกับ10ดาบเนี่ยไม่ไปไหนเลยนะคะอยู่ยังไงก็อยู่อย่างนั้นนะคะแล้วคุณอาจจะ คาดหวังแล้วคุณก็เจ็บปวดอ่ะเพราะว่ามันไม่เป็นหนังหวังนะคะ5ถ้วยคุณก็เสียใจอ่ะ เสียใจนะคะ เดี๋ยวขอดูนะคะว่าแล้วความสัมพันธ์นี้ มันจะพัฒนาได้ไหมคะเพื่อนๆของเราในบางคนนะคะในบางท่านคุยกับชาวราศีพฤษภนะ แล้วก็อะไรชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู ชาวราศีกรกฎนะมาดูกันว่า จะมีเกณฑ์ได้พัฒนาไหม Wheel of Fortune Page of Wands โอ้8ไม้ นกว่าคุณ ความสัมพันธ์นี้มันจะถูกพัฒนานะ8ไม้ ดีมากเลยอ่ะ มันจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะคะThe High Priestess นกว่าความสัมพันธ์นี้ถามว่าจะมีการ พัฒนาไหมพัฒนาได้นะคะ เพราะอะไรเมื่อเวลามันทำงานนะคะใน บางท่านนะคะต้องให้เวลากับความสัมพันธ์นี้นะคะมันจะมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีเกิดขึ้นนะ ความสัมพันธ์นี้มันจะไปได้สวยมันจะแฮปปี้จะทำให้คุณรู้สึกแบบ เหมือนมันเป็นดั่งใจคุณนะคะนะเนี่ยแปดไม้เป็นชัยชนะมันจะ สำเร็จสมหวังนะคะคือจะได้พัฒนาความสัมพันธ์นี้อยู่นะThe High Priestess นกว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะให้พรคุณนะคะ เดี๋ยวขอดูอีกใบหนึ่งนะ จะได้พัฒนานะคะสำหรับเพื่อนๆทีมที่ 3นะคะ The Emperor ความสัมพันธ์นะคะมันจะผูกพันกันอย่างลึกซึ้งนะคะ ทางด้านจิตใจทางด้านจิตวิญญาณแล้วก็ The Emperor มันจะมั่นคงขึ้นนะคะ มันจะเป็นความสัมพันธ์ที่แบบ มันอาจจะช้ามันต้องใช้เวลาแต่นกว่า มันถูกพัฒนาไปในทางที่มั่นคงขึ้นไปอีกระดับหนึ่งนะคะคุณจะสมหวังนะสี่ดาบถ้าเกิดความสัมพันธ์นี้มันถูกแช่ไว้นานแล้วนะคะ ไม่พัฒนาไปไหนเลยนะคะแบบ นิ่งๆนะคะมีการแบบ ความสัมพันธ์ มันไม่ขยับนกว่าตอนนี้มันถึงเวลาแล้วนะคะ นะแล้วก็มันจะถูกพัฒนานะคุณจะไม่เบื่ออย่างนี้คุณจะไม่ต้องเซ็งในอารมณ์ของคุณอีกต่อไปมันจะไม่ช้านะคะสำหรับเพื่อนทีมที่3ดีมากเลยนะคะ เพราะว่า นกว่าถ้าเกิดเขาไม่พัฒนาความสัมพันธ์นี้นกว่าเขากลัวจะเสียคุณไปนะแล้วเขาก็จะตามคุณ กลับมาไม่ได้อีกแล้ว นะถ้าเกิดตอนนี้ มีการเงียบนิ่งไปเนี่ย ความสัมพันธ์แช่ไว้แบบเนี้ย เขาอะ จะรู้ใจตัวเองแล้วก็กลับมาตามคุณอีกครั้งหนึ่งเพื่อที่จะให้ความสัมพันธ์นี้มันมีการก้าวหน้านะคะแล้วก็มีการพัฒนาต่อ คุณอาจจะรอเขาจนเบื่อแล้วนะคะนะตอนนี้หรือว่าคุณเบื่อแล้วที่มันแบบ มันเป็นแบบนี้ แต่เขาจะทำนะคะจะพัฒนาความสัมพันธ์นี้นะคะเขาจะตามคุณ นะเขาไม่อยากจะเสียคุณไปนะตอนนี้เขารู้แล้วนะคะว่าคุณเป็นคนที่มีคุณค่าสำหรับเขานะ ถ้าในกรณีที่เงียบนิ่งไปเนี่ยนกว่า เขาจะ ติดต่อมาหาคุณนะคะ กลัวจะเสียคุณไป เขาจะมาพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณนะ คือความสัมพันธ์นี้พัฒนาได้แน่นอนนะคะ ไม่ว่าความสัมพันธ์มันจะถูกแช่แข็งหรือว่าหยุดนิ่งกันไปนาน หรือว่าเป็นความสัมพันธ์ที่แบบ เป็นการกลับมาให้โอกาสกันอีกครั้งก็ตามนะคะ รอบนี้นะคะ จะเป็นอะไรที่คุณจะ ได้รับชัยชนะ ได้รับชัยชนะแน่นอนนะคะ คุณจะสมหวังนะคะเพื่อนๆทีมที่3นะคะ ขอบคุณนะคะสำหรับคนที่เข้ามารับชมรับฟังทุกท่านเลยนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปนะคะ วันนี้นกขอลาไปก่อนค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ